โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับผมวันนี้อยู่เกม เจ็ดเค นะครับซึ่งแน่นอนครับผมวันนี้เป็นคลิปแรกนะ <laughs> ต้องบอกก่อนนะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นใหม่นะครับของ เจ็ดเค เลยไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามแต่นะครับอันนี้เป็นภาคแรกที่ผมเล่นนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับวิธีนะครับตีนะครับผมนะงัวชั้นสิบนะครับแล้วก็ auto แล้วก็การ set skill นะครับและแน่นอนครับผมว่าเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องมีวิสกิตก็ได้นะครับนะมันก็สามารถที่จะผ่านได้นะครับจริงๆผมรู้สึกว่าใช้ตัวอื่นเหมือนจะดีกว่าวิสกิตด้วยซ้ำไป <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะครับผมนะวิธีการ set skill ทำของอะไรบ้างนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งบอกว่าของเนี่ยเราทำไม่ได้เยอะเลยนะเน้นหลักๆแค่สองตัวละครก็พอนะครับนะไม่จำเป็นต้องเน้นทุกตัวนะครับโอเคอ่ะอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆนะครับที่ผมปล่อย auto เอาไว้นะเดี๋ยวผมโอเคหยุดเลย
ที่ของแกซะ
ต้องบอกว่าลาเชลเนี่ยในส่วนตำแหน่งของอันนี้นะครับที่ตำแหน่งแทนบิสกิตเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เอามาเปิดใช้ skill อะไรเลยนะเอามายืนเฉยๆด้วยซ้ำไปนะครับผมโอเคมา อ่ะ เริ่มต้นนะครับผมนะผมต้องบอกก่อนเลยว่าตัวสำคัญนะครับหรือตัวที่เราจะเน้นของเนี่ยจะมีอยู่ประมาณเอ่อสองตัวนะครับอีกตัวหนึ่งคือขอแค่จบนะครับในส่วนของลูกน้องงัวให้ได้ก็พอนะครับตัวแรกเลยนะครับผมนะก็คือตัว damage ของเราเองนะครับก็คือเอสปาดานะครับเอสปาดาเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นนะครับจำเป็นนะครับต้องอัตรา critical เนี่ยอย่างน้อยนะครับห้าสิบขึ้นไปเนาะเพื่อที่จะทำให้ damage มันไม่แกว่งนะครับสังเกตไหมครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะมีปัญหาว่า damage มันจะแกว่งนิดนึงใช่ไหมครับแน่นอนว่ายิ่งอัตรา critical เยอะเนี่ย damage มันก็จะไม่แกว่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญเลยอัตรา critical นะครับเพราะว่าการติดคีไม่ติดคีเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันสูงนะครับและแน่นอนครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของพลังโจมตีเวทนะครับเพื่อนๆก็ต้องดันพลังโจมตีให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่จะปิดบอสให้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ผมกันนะครับอุปกรณ์ผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตอัตรา critical นะครับเน้นพลังโจมตีไปเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของออฟลองเนี่ยก็จะมีอัตรา critical ร่วมอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็พลังโจมตีเหมือนกันนะครับมีความเสียหาย critical แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็นี่ก็พลังโจมตีเหมือนกันมีอัตรา critical อีกแล้วนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพลังโจมตีอันนี้ผมยังหาไม่ได้นะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีแบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะดียิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับของของผมนะในส่วนของเอสปาด้าที่เพื่อนๆต้องเน้นนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับหรือตัวสำคัญที่เพื่อนๆต้องเน้นนะครับก็คือในส่วนของตัวละครในการฮิวนั่นเองต้องบอกว่างัวชั้นสิบเนี่ยแรงนะครับแรงมากๆนะครับแล้วก็ตัวสำคัญที่เกมแจกนะครับก็คือลีน่านะครับที่เพื่อนๆเนี่ยจำเป็นต้องทำให้ลีน่าเนี่ยฮิวให้แรงยิ่งขึ้นนะครับต้องบอกว่าลีน่านะครับจะฮิวตาม เอช พี ของตัวเองนะครับซึ่งมันจะฮิวต่อเนื่องสอง turn เลยเป็นอะไรที่ดีมากส่วนตัวผมฮิวประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็คือการฮิวต่อเนื่องนะจริงๆมันสามารถ boost ได้มากกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำของยังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมทำของผิดนะครับตอนนั้นผมไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ทำของที่ถูกนึกออกไหมอ่ะเพื่อนๆนะครับสามารถเจาะแค่สามรูก็พอนะครับก็คือรูอุปกรณ์โจมตีกับรูป้องกันมันเจาะอยู่แล้วใช่ไหมให้เพื่อนๆนะครับเจาะป้องกันเพิ่มแล้วใส่ในส่วนของเสื้อที่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้าไปทีนี้ลีน่าก็จะฮิลได้มากขึ้นแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบอสงัวเนี่ยมันตีแรงนะครับถ้าเราสามารถฮิลให้เลือดเต็มได้นะครับในแต่ละครั้งที่ฮิลเนี่ยเราก็จะยืนไหวยิ่งขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องทำของมากนั่นเองนะครับในส่วนของลีน่าย้ำว่าเน้น เอช พี นะครับแล้วก็เจาะของเป็นเสื้อนะครับไม่ต้องเจาะอาวุธเหมือนผมก็ได้นะโอเคเพราะฉะนั้นลีน่าเจาะเพิ่มแค่รูเดียวนะครับและในส่วนของคารอนแน่นอนครับคารอนเนี่ยก็จะฮิวค่อนข้างสูงแล้วก็คารอนเป็นตัวละครที่หาง่ายเพราะเป็นตัวม่วงนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับเน้นพลังโจมตีเลยเพราะว่าคารอนเนี่ยถ้าเรานะครับเน้นพลังโจมตีเนี่ยมันก็จะฮิวแรงมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนตัวผมไม่ได้เจาะเลยนะครับผมไม่ได้เจาะเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์เนี่ยก็ใส่เป็นบวกสิบเอ็ดเองนะครับสามารถฮิวได้แรงกว่านี้แต่แค่พลังโจมตีเวท สองพัน ก็สามารถฮิวให้เต็มได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคารอนไม่ต้องปั้นมากก็ได้นะครับ อ่ะตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเดซี่นั่นเองนะครับเดซี่เนี่ยจะเป็นตัวในการที่จะ buff นะครับ damage เวทให้ในส่วนของเจ้าตัวเอ่อเดสปาร่าด้วยนะครับอ่าผู้ชื่อผิดแล้วเป็นผู้เล่นใหม่อะเนาะเอสปาร่า <laughs> เอสปาร่านะครับซึ่งแน่นอนครับ passive ของมันเนี่ยก็จะเพิ่มมาพลังโจมตีเวทนะครับให้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะซึ่งก็จะเพิ่มให้กับพันธมิตรที่มีพลังโจมตีสูงสุดแน่นอนก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือเอสปาร่านะครับและนะครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเลยก็คือจบนะครับลูกน้องบอสงัวให้ได้นะครับก็คือเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับก็คือ skill แรกนะครับเพื่อนๆจะต้องปิดลูกบอสงัวให้ได้นะครับอ่ะมาดูของที่ผมใส่กันนะครับของที่ใส่ก็ต้องบอกว่าไม่ได้แน่นเลยนะครับนะก็เป็นของนะครับเน้นนะครับออฟพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับเห็นไหมพลังโจมตีนะครับอันนี้ยังยังไม่สวยนะอันนี้คือยังไม่สวยนะครับนี่คือใส่ใส่ไปก่อนสามารถเบิ้ลได้แต่ตัวนี้มันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นึกออกไหมเอาแค่ปิดลูกบอสงัวให้ได้เพื่อนๆก็จะโอเคแล้วนะครับนะก็ลองไป test ดูแล้วกันนะครับนะส่วนตัวผมก็ใส่แค่เอ่อพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แค่ชิ้นเดียวเองที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะมาอยู่ในส่วนของตำแหน่งนี้กันบ้างนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าสมมุติว่าทีมเพื่อนๆยืมไม่ไหวจริงๆผมแนะนำให้เปลี่ยนเป็นอีวานครับแล้วก็วนนะครับวนในการยิงของเอสปาด้าสองรอบก็จะจบได้เหมือนกันนะครับหรือนะครับถ้ามีบิสกิตก็ใส่บิสกิตไปนะครับแต่ผมคิดว่าบิสกิตเนี่ยแม้ว่าเราจะใส่ไปเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะสำหรับบอสชั้นสิบนะครับคือบิสกิตเนี่ยต้องบอกว่าเราเอามาเพิ่ม damage นะครับในส่วนของ skill อันนี้เนาะอัปเกรดอาวุธนะครับแต่ในส่วนของลดพลังป้องกันเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับบอสงัวอยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับผมเลยแนะนำว่านะครับใส่เป็นลาเชลน่าจะดีกว่าเพราะว่าลาเชลเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแค่มันยืนโง่ๆ <laughs> มันก็สามารถที่จะเพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนได้แล้วนึกออกปะใช่ไหมนะครับแล้วมันเนี่ยเวลาตายเนี่ยก็สามารถฟื้นชีพได้ด้วยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมว่ามันมัน support ได้ดีนะแล้วก็นะครับถ้าสมมติเพื่อนๆยืมไม่ไหวอีกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนะครับใช้ skill นะครับผมนะเปลวไฟชุกโชนนะในการลดนะครับ damage ของบอสงัวได้อีกนะครับมันก็สามารถที่จะช่วยทีมได้มากกว่านั่นเองนึกออกไหม อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับของนะครับ แล้วก็สำหรับตัวสำคัญที่เน้นย้ำให้ปั้นนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ set skill ในการเริ่มต้นกันบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่เคยที่จะเล่นเลยเนี่ยให้ set skill แบบนี้ครับ เป็นนะครับของเดซี่นะครับหนึ่งนะครับ แล้วก็ของเจ้าตัวลีน่าสองแล้วก็เอสพาด้าสามอ่ะเซตไว้อย่างนี้นะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเราต้องกดมือใน skill ต่อไปนะอ่ะโอเค มาลุยครับผมปุ๊บ โอเคนะครับ สำหรับบอสงัวเนี่ยเริ่มต้นมานะครับเมื่อเสกลูกน้องมานะครับอันนี้คือสิ่งที่จะวัดว่าเราจะปล่อย auto ได้ไหมนะคือเดซี่เนี่ยต้องกวาดให้หมดนะครับหรือจะเหลือสักตัวหนึ่งก็ได้นะเหลือตัวหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยเรายังยิงธรรมดาได้อยู่นะครับอ่ะ แล้วทีนี้ก็ฮิวเลยสังเกตนะฮิวปุ๊บ พันแปดร้อย ใช่ไหม นี่แหละสิ่งสำคัญนะครับถ้าเราสามารถฮิวได้มากเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยยืนได้ไหวยิ่งขึ้นนึกออกปะเออนะครับเห็นไหมว่าเอสปาด้าเนี่ยจะเลือดน้อยแล้ว <laughs> แต่นะครับ
จงกลับไป แกซะ
มันก็จะเด้งเลือดมาเป็น พันสองร้อย เรื่อยๆนึกออกไหมครับ อ่ะแล้วเราก็จะได้ยิงนะครับใน skill ที่แรงอีกรอบหนึ่งนะครับ ปึ๊บ
พิพากษา
อืมอ่ะแล้วกด skill heal ของคารอนเพิ่มเลยเห็นไหม พันสองร้อย นะครับเราก็จะ heal ได้เต็มมากยิ่งขึ้นมันจะมีแค่เอสปาด้าที่เลือดปริ่มๆแต่พอคารอน heal ปุ๊บเรียบร้อยครับ อ่าเรียบร้อยครับ แล้วก็ในส่วนของ skill อันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆยืนไหวแบบผมเนี่ยก็สามารถที่จะเปิด skill buff ของลีน่าหรือว่าเจ้าตัวราเชลก็ได้แต่ผมเลือกที่จะ heal นะครับ <laughs> ผมเลือกที่จะ heal นะครับเลือกที่จะ heal เพื่อที่จะให้ยืนได้ไหวยิ่งขึ้นเพราะว่าเราจะไป auto ไงเห็นไหมเลือดก็จะเต็มปิ๊บนะครับ อ่ะแล้วก็ กวาดอีกรอบนึงเรียบร้อยครับแล้วก็อีกสอง skill จบแค่นั้นเองนะครับ เห็นไหมว่าราเชลเนี่ยไม่ต้องทำอะไร
ในนาม
<laughs> มายืนสวยๆนะครับเพิ่มจุดอ่อนก็พอแล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่บิสกิตก็ได้นะครับอ่ะ แล้วเราก็สามารถจบบอสงัวได้แบบ
จัดปีศาจ
easy นั่นเองครับเรียบร้อยครับผมประมาณนี้ครับ
ให้หมด เข้ามาก็หัดดูคู่ต่อสู้ซะบ้าง
ไม่ยากนะครับนะอ่ะทีนี้นะครับมาอยู่ในส่วนของการนะครับของการจัด skill auto กันบ้างนะครับ จัด skill auto นะครับถ้าเป็นเอาแบบเมื่อกี้เลยก็คือนะครับเดซี่หนึ่งนะครับแล้วก็มีหน้าสองนะครับแล้วก็เอสปาด้าสามสี่ครับแล้วก็คารอนห้าหกแค่นี้เองนะครับก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะปล่อย auto ได้แล้วนะครับเพื่อที่จะไม่ตายยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลอง auto กันดูสักอีกทีหนึ่งนะครับแบบไม่ต้องกดเลยนะ โอเคนะครับ อ่ะ ลูกน้องมาปุ๊บ เดซี่ตีไปหนึ่งทีแล้ว skill ปิดไป เรียบร้อยครับผมเนี่ย มันก็จะฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ คือต้องบอกว่าทีมเราเนี่ยเน้นถึกนะครับ เน้นถึกจริงๆ เน้นถึกคือฮิวยับยับ <chuckles> ฮิวยับยับ อย่างน้อยเนี่ยเลือดต้องเต็มไว้ก่อนนะครับ เออ เลือดต้องเต็มไว้ก่อน แล้วเราจะ เราจะวนกี่รอบก็แล้วแต่เรา นึกออกเปล่า เออ ขอให้เลือดมันเต็มไว้ก่อนอะ เราวนกี่รอบก็ ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ ยิงไป นึกออกเปล่า แล้วเอสปาด้าส่องไปเรียบร้อยครับ โอ้โห คือ damage มันก็ยังแกว่งอยู่นะ สี่แสนเจ็ดกับ สามแสนหก นี่แกว่งไปไหนวะเนี่ย อ่ะ แล้วก็ฮิวเพิ่มเติมเต็มหลอดเรียบร้อยครับ นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ก็คือเราต้องอย่างน้อยเลือดต้องเต็มไว้ก่อนนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เดซี่ก็ออก skill อีกรอบหนึ่งนะครับ
ยาฮู บินไปเลย
เรียบร้อยครับผม คือผมคิดว่าถ้าไม่ฮิวเนี่ยมันก็จะรับ damage ได้ยากนะ เพราะเราจะโดน damage ชุดหนึ่ง อ่า ประมาณนี้ครับ และปิดท้ายด้วย เอสปาด้า ยิงไปอีกหนึ่งที่ เรียบร้อย ประมาณนี้ โอเค
มาก็หัดดูคู่ต่อสู้ซะบ้าง
อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับนะครับไกด์นะ ก็ผมเองก็เป็นมือใหม่สำหรับ เจ็ดเค เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ เจ็ดเค เนาะ ยังไงนะผมอยากเห็นวิธีไหนอยากเห็นของแบบไหนนะครับ ก็ลองขอมาได้นะครับ ยังไงก็เล่นเกมสนุกนะครับผมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ